สวัสดีครับ พบกันกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชม ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับรุ่น xlt นะครับรุ่นนี้นะครับจะมี 2 เกียร์นะครับ เกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับ เกียร์อัตโนมัติราคาจะอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.2 นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะพามาชมนะครับ Ranger นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับ ผมมีแนะนำนะครับในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ผมจะมีส่วนลดช่วยดาวน์และก็พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับว่าคันนี้นะครับผมมีแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะครับผมมาชมกันเลยครับ ตัวนี้ผมได้แต่งเป็นนะครับหน้า F-150 Spider นะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ ผมได้ใส่เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับผมเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตัดสีดำด้านนะครับผม ในส่วนของไฟนะครับ ผมได้ใส่เป็นไฟมัสแตงนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ด้วยไฟตัวนี้นะครับ จะมีครีบฉลามนะครับ 3 เส้นนะครับ แล้วก็มีใส่ไฟนะครับ Daylight นะครับ ให้ลูกค้าเพิ่มเข้าไปนะครับ ในส่วนของนะครับ วงแหวนนะครับ ตัวนี้ได้ใส่เป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมนะครับ ไฟ Daily Eye สีน้ำเงินนะครับ ให้มิติสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เพิ่มความสปอร์ตของไฟนะครับผม กระจังหน้านะครับ กระจังหน้า F-150 Spider นะครับ ฟอนต์ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม ส่วนไฟ LED นะครับ ไฟสิว 3 จุด ผมได้ใส่เป็นสีส้มให้ลูกค้าไปนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ ได้ใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันแข้งนะครับ กันแข้งตัวนี้ได้ทำเป็น สีนะครับบอลเงินนะครับให้ลูกค้านะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับผมกันแข้งตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำเป็นสีอะไรนะครับ สีดำสีแดงสีบอลเงินอย่างนี้ นะครับ ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อแล้วก็ล้อนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับ ผมได้ใส่เป็น ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้จะมาพร้อมชุดงาน F-150 Spider นะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ผมได้ใส่เป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ลายดอกไม้นะครับ ลายยอดนิยม นะครับ รัดด้วยยางมอนเตอร์ AT3 นะครับผม ลายยางจะสวยๆแบบนี้นะครับ ขับได้ทุกสภาพถนนนะครับผม มาดูในส่วนของ นะครับ ราวหลังคานะครับ ราวหลังคารุ่นนี้นะครับ xlt นะครับรุ่นนี้จะไม่มีมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ผมได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ต ตัวนี้จะไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะครับ จะเป็นติดกาว 3M แล้วก็ ยิงซิลิโคนนะครับเพิ่มความแข็งแรง ในส่วนของ คิ้วกันสาดนะครับ คิ้วกันสาดตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ในเรื่องของฟิล์มนะครับ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าด้านหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของชุดครอบนะครับตัวนี้ผมก็ได้มีใส่ให้ลูกค้าทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น เบ้ากันรอยนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับผม ในส่วนของลายสติกเกอร์นะครับลายสติกเกอร์ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นลายนะครับสาดโคลนนะครับ จะเป็น ลายยอดนิยมเหมือนกัน นะครับลายสติกเกอร์ผมมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า100 ลายนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับหรือลูกค้าท่านใดจะออกแบบเองนะครับ ตัวนี้ผมก็สามารถให้นะครับทางช่างนะครับออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดู ด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายตัวนี้นะครับผมได้ใส่เป็น roll bar เหล็กงานของ Outlander นะครับ งานตัวนี้นะครับ ทรงจะคล้ายๆ Hummer นะครับขายาวตัวนี้นะครับผม เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ให้ลูกค้าดูเป็นแนวออฟโรดมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ผมได้ใส่เป็นไฟท้าย LED สี smoke นะครับผม เป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะครับเพิ่มความดุดันความสปอร์ตนะครับผม ในส่วนของครอบฝาท้ายนะครับครอบฝาท้ายตัวนี้ได้ใส่ครอบฝาท้ายเต็มบานนะครับตัวฟอนต์ FORD สีน้ำเงินนะครับเหมือนด้านหน้าเลย แล้วก็มีติดเพิ่มคำว่า Ranger นะครับอะคริลิกตัวนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับผมจะมีกล้องถอยนะครับ ใส่กล้องถอยให้ลูกค้าตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับผม กล้องถอยตัวนี้นะครับจอแสดงผลจะอยู่ที่หน้าจอกลางเลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ranger xlt คันนี้นะครับที่ผมแต่งให้ลูกค้าไปนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอย่าลืมโทรหาผมได้นะครับเบอร์ 084-713-8838 หรือจะทักไลน์ QR Code ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ